เปิดใจผู้สื่อข่าวช่องดังหลังถูกลุงพลแย่งไมค์กระชากหน้ากาก ระบุเตรียมแจ้งความชี้เป็นการคุกคามสื่อเสียใจไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ วันนี้ สิบเก้า มกราคม นายณภัทร ปราณีพลกลาง หรือฟ้าผู้สื่อข่าวอัมรินทร์ทีวี เปิดเผยหลังถูกลุงพลทำร้ายร่างกายกับข่าวสดออนไลน์ว่า รู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่ลุงพลของขึ้นตรงเข้ามาทำร้ายร่างกาย ในขณะที่ตัวเองกำลังทำหน้าที่สื่อมวลชนโดยยืนยันว่าณเวลานั้นไม่มีการสัมภาษณ์หรือสอบถามข้อมูลใดๆจากลุงพล เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารกำลังชี้แจงข้อความในเอกสารร้องเรียนให้ลุงพลฟัง แต่จู่ๆลุงพลก็มาดึงไมค์จากมือพร้อมถามว่านี่ช่องไหนนี่ช่องไหน แต่ตัวเองไม่ยินยอมทำให้ลุงพลยิ่งเกิดอาการโมโห ก่อนใช้มือทุบหลังสองครั้งแล้วผลักไหล่ซึ่งตอนนั้นตัวเองพยายามร้องบอกว่าอย่าทำร้ายผมอย่าทำร้ายผมแต่ลุงพลก็ไม่ฟังพร้อมกับยังปรี่เข้ามาใช้มือพยายามบีบคอและกระชากหน้ากากอนามัยออกด้วยก่อนที่จะมีคนมาแยกลุงพลออกจากที่เกิดเหตุเหตุการณ์ในครั้งนี้ผู้สื่อข่าวยืนยันว่าไม่ใช่การหยอกล้อกันแน่นอนเพราะขณะที่ลุงพลเข้ามาทำร้ายร่างกายเห็นได้ว่ามีการกัดฟันเข้ามาด้วยท่าทีขึงขังน้ำเสียงดุดันและชัดเจนจากภาพที่ถูกนำเสนอออกไปจะเห็นได้ว่าตัวเองพยายามพูดตลอดว่าอย่าเข้ามาทำร้ายหลังจากนี้เตรียมเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหารเพราะรู้สึกกังวลใจในเรื่องของความปลอดภัยที่หลังจากนี้อาจจะถูกคุกคามในลักษณะอื่นอีกก็เป็นได้น้องฟ้าผู้สื่อข่าวยืนยันว่าตัวเองเป็นหนึ่งในผู้สื่อข่าวที่มาเกาะติดคดีน้องชมพู่อยู่เป็นระยะและมีความคุ้นเคยกับลุงพลที่ผ่านมาไม่เคยเห็นพฤติกรรมลักษณะนี้ยอมรับว่ารู้สึกเสียใจไม่คาดคิดว่าลุงพลจะกล้าทำ